คือจะมีคำสอนอันหนึ่งที่เน้นกันมาก บอกให้อยู่กับปัจจุบัน หลายท่านคงได้ยิน อยู่กับปัจจุบันนี้อยู่ยังไง อ้าวยกตัวอย่างพระสูตรหนึ่งว่าภัทเทกรัตตสูตร อตีตังนานวาคมยะนปฏิกังเขอนาคตังยตตีตัมปนีนันตังอปัตตัญจะอนาคตังเป็นต้น อันนี้ก็หลายองค์จะสวดได้แล้วก็จำกันแม่น เป็นคาถาสำคัญ เป็นพระสูตรหนึ่งเลย เรียกว่าภัทเทกรัตตสูตร ขึ้นมาก็บอกว่า นั่นแหละ ไม่พึงหวนร้อยความหลัง ไม่มัวเพ้อหวังอนาคต อดีตก็ล่วงไปแล้ว หมดแล้ว หายไปแล้ว ไม่มี อนาคตก็ยังไม่ถึงก็คือไม่มีนั่นแหละ แล้วก็ปัจจุปันนันจโยธัมมัง ส่วนอะไรที่เป็นเรื่องปัจจุบัน นั่นแหละ เป็นของที่แน่แท้แน่นอน